ก็นี่เห็นไหมทุกคน พี่ก็จะผสมน้ำให้มันกินปึ๊บ
มา
กัก
เร็วๆแป๊บเดียว
อุ้ยอ่ะ อุ้ยเขาไม่อยากไป สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง KKTV อีกแล้ว พี่มายึดช่องตลอดเลย ไม่มีอะไรมากอ่ะ ก็โดนแกล้งบ่อยแล้วก็แบบอยากเอาคืนเยอะๆ วันนี้พี่เพิ่งกลับมาจากผับกัน ดูตาพี่ก็เริ่มไม่ค่อยไหวแล้วนะทุกคน แต่ก็อยากแกล้งครับ พี่ได้ทำการซื้อตรันอุ้ยผิดด้าน <laughs> ทุกคน <laughs> ไม่ได้มองนะ ก็นี่เห็นไหมทุกคน มันอ่านว่าอะไร มันเหรอ ไม่รู้อ่านผิดอ่านถูกเปล่า เด็กไม่ควรดูรอเล่นนะ <laughs> ก็พี่ก็จะผสมน้ำให้มันกินนะ วันนี้กลับจากผับก็ไวอยู่นะ คือกักจะกลับมาตัดงานไง เราก็ได้โอกาสมาแกล้งอีกครั้ง ก็รอดูเนาะว่าจะเป็นยังไงอ่ะ ก็อยากให้แบบ มันเคยแกล้งพี่ไว้ มันจะต้องโดนสุดๆ เดี๋ยวพี่จะเอาผงใส่แก้วนะ รอแป๊บนึง แก้วน้ำแบบ ชอบเนาะสีชมพูเบลเบล พี่ก็ไม่ค่อยรู้อะไรอย่างเงี้ยนะไม่รู้ว่าเขาทำยังไงนะพี่เป็นคนใสๆนะทุกคน เดี๋ยวมาเจอกันตอนแกะเสร็จนะไม่รู้จะเสร็จตอนไหนน่ะมาค่ะทุกคนแกะเสร็จแล้วหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะเม็ดเดียวก็พอเนาะไม่รู้นะว่า จะยังไง มาค่ะทุกคน เทแล้วนะ เทแล้วตึ๊ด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  เฮ้ยไม่ออกออกไม่หมดออก เหมือนพี่จะวางยาพิษยังไงก็ไม่รู้เนาะ มันดูแบบเหมือนวางยาพิษแฟนอะทุกคน คนให้เข้ากันก่อน กินเลย ปิดฝาไว้ก่อน เดี๋ยวได้กิน โอ้มจงรักจงหลง <laughs> ทุกคนเหมือนจะมาเล่นแบบมนต์เสน่ห์อะวันนี้อยู่กับช่องไสยศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวเรามารอพี่กั๊กกันก่อนนะ มันอะล้างหน้าแปรงฟันอยู่มันจะมาตัดต่อไง มาค่ะทุกคน เราตั้งกล้องเสร็จละ ถ้าตั้งตรงเนี้ยไม่มีใครสังเกตหรอก ไม่เห็นละ เดี๋ยวพี่จะนั่งบังๆหน่อย เดี๋ยวพี่กั๊กมานะรอแป๊บนึงพี่ตาเริ่มง่วงแล้วไม่ไหวละกลับจากผับอะใครบ้ามาทำคลิปแบบพี่บ้างอะคะ รอก่อนเด้อ
ง่วงนอนใช่ไหมเลย
เหมือนกันเลย
นั่งตัดงานดีกว่า เฮ้ยยังก็อยากได้โฟน12อ่ะ
เอาไปทำอะไร
คลิปแรกของพี่เนมหัวฟ้าพรุ่งนี้ไปเที่ยวใหม่เหรอที่รัก
ก็แต่
มาตัดงานกันนะ ง่วงวะน่ะง่วงก็ไปนอนก่อน
นะ เดี๋ยวนั่งเป็นเพื่อน
ดีละเดี๋ยวนั่งเป็นเพื่อน
<laughs> ตาจะหลับแล้วบอกเดี๋ยวนั่งเป็นเพื่อน
เดี๋ยวนั่งเป็นเพื่อนนี่ เออ บางทีเวลาเราไปกินนู่นนี่นั่นมาแบบเฮ้ยมันคอแห้งเนาะ
อืม
แล้วก็นั่งตัดคลิปกันตึ๊ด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  ตึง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  ทำไมน้ำอะไรเนี่ยขมๆวะ
ไม่ได้ล้างแก้วเปล่าตอนแรกใส่แบบซี่ไปกินอะ
ขมปี่เลย ทำไมไม่รู้จักล้างให้มันดีๆ
ไม่ได้ล้างด้วยใส่ไปเลย
แล้วกลับมาตั้งนานแทนที่จะเปลี่ยนเสื้อผ้า ไม่เปลี่ยน
ทำไมเนาะก็ยังไม่อยากเปลี่ยนอะ
ตึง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 ฟอดแพร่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  ก็ อยากเล่น Free Fire ชิบหาย เองมึนหัวปะ
อืมแม่งกินเยอะว่ะ
กลับมาทำไมเขามึนหัวจังวะ
นอนพักไหมล่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะทำให้เสร็จ
เขาทำงอกก็ได้
กี่โมงแล้วโหยันเกือบเช้าแล้วนะ ไปนอนกันไหม
อืมตัดงานก่อน
ไม่เป็นไรค่อยทำก็ได้
อืมทำเลย
ยังไม่อยากตัดหรอกขี้เกียจ
จะได้เสร็จจะได้ลง
ไม่เอาแล้วไม่ทำแล้วขี้เกียจทำแล้วไม่รู้ว่าตอน มึนหัวเป็นแบบนี้ตลอดเลยหรือเปล่า ไปนอนนะเขานะ
น่าจะเป็นแบบนี้แหละเขาว่านะอุ้ย กระบี่สวยจัง
ปวดหัวปวดตา
ดูดิ สวยเนาะงั้นถ้าไปเที่ยวนะมีเรือด้วย
โอ้ยจะอ้วกง่วงก็ง่วงมึนหัวด้วยไปเร็วมึนหัวว่ะ
เองก็ไปนอนดิ
ไป
ไปไหน
ไปเร็ว
ไปไหน
เข้าห้อง
เองจะเข้าเองก็เข้าไปคนเดียวสิ
ก็ไปนอนกับเขาหน่อยไปกอดเขาหน่อย
ไม่เอา
แป๊บเดียว
ไม่
ไอ้เหี้ยมันเป็นอะไรทำไมมันมึนหัวจังวะเขามึนหัวมากเลยไม่รู้ว่าที่เราไปกินมาหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะมันง่วงหรืออะไรวะ
ง่วงมั้งเขาก็ยังง่วง
เขา แต่เขามึนหัวมากเลยแบบ ไม่รู้มัน
อะไรไม่เอา
แล้ว
มาองมาเอาอะไร
ไปห้องแป๊บเดียว
ไม่ไปไปทำไม
ไปเลยเนี่ยเขาปิดจะปิดคอมเราเอง
โอ๊ยตัดงานให้เสร็จ
ไม่เอาพอแล้วไม่ ไป
ไม่ไป
แป๊บเดียว
ไม่
แป๊บเดียว
ไม่
แล้วเขาปิดคอมแล้ว
ปิดก็ปิดไปดิ
เองเดี๋ยว
อะไร
โอ้อยากนอน
เองก็นอนไปดิ
ไปเร็วแป๊บเดียว
ไม่ไปไปทำไม
ไปเองแต่งตัวอย่างเองไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าเองอะไปเร็ว
ไม่เอาเป็นไรง่วงก็ไปนอนไปไหนไม่ไป
โอ้ยจะอ้วกด้วย
ไปอ้วกไป
ไปเร็วแป๊บเดียว
ไปไหนจะไปทำไม
ไป เอ็งเร็ว
ไม่ไป
ไป
ไปไหนเราไปไหน
ไป
ไปไหนไม่ไป
ไปแป๊บเดียว
ไม่ไปอ่ะทำงานดิ
ไปเร็วๆเข้าห้องก่อนแป๊บเดียว
ไม่ไป เข้าไปทำไม
ไปเร็ว
ไปอาบน้ำนอนเลย
ไม่
ง่วงจังเลย
ง่วงก็ไปนอนกับเขาเนี่ย
ยังไม่นอนเองก็นอนกันเลย
เอาง่วงก็ไปนอน
ง่วงแต่ยังไม่นอนทำไม
ไม่ก็อยากให้ไปนอนด้วยเขาก็เหงา ไม
เหงาอะไรมา
่
ไปนอนไป
เขามึนหัวเขาอยากนอนกอดเอง
เมาแล้วไปนอน
เร็ว
ไม่
ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะเมาหรืออะไรเนี่ยไป
นั่นแหละน่าจะทำ
จะอุ้มแล้วนะ
โอ๊ยไม่เอา
จะอุ้มแล้วนะ
ไปไหน
ไปเข้าห้อง
ไม่ไปจะขอตอนโอ๊ยอ่ะ
อุ้มไม่ไหวแล้วเนี่ยไป
ไป
เร็ว
ไม่ไป
แป๊บเดียวที่รัก
ไม่
เร็ว
<laughs> อย่า เอ็งจะไปไหนเรา
ไปห้อง
ห้องไหนห้องก็อยู่เนี่ย
เนี่ยใน
ห้องอยู่นี่
ห้องนอนเร็ว
ง่วงก็ไปนอนไป
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวอะไรไม่ไหวอะไรไม่ไหวอะไร
เร็ว เร็วเร็วเอง
ไม่ไหวก็ไปนอน
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวอะไรแล้ว
ไม่ก็นอนเลยก็ได้ ไม่แค่ไปนอน
นอนไหน
ไปนอนเฉยๆไปนอนเลยอ่ะนอนหลับอ่ะ
เนี่ยเขาก็จะนอนตรงนี้เขาไม่อยากเข้าห้อง
ก็ไปนอนในห้องด
ไม่นอน
ี แล้วทำไมไม่นอนในห้อง
ไม่เอา
ไปเอง
ไม่ไป
ไป
ไม่ไปจะไปไหนไม่ไปแป๊บเดียวอะไรล่ะนอนแป๊บเดียวไง
แป๊บเดียว เร็ว เร็ว เร็ว
จะไปไหน
ไปนอน
ไม่ไป
ไป
ไม่ไป
มา
กาก
เร็วๆแป๊บเดียว
อุ้ยอ่ะ อุ้ยเขาไม่อยากไป
ขี้โกงมาก็ได้มา
ไม่เอา
ขึ้นหลังมา
ไม่เอา
เร็ว
ไม่เอากากเอ็งจะไปไหนเนี่ย
เองลุก ลุก
เอ็งจะไปไหน
ลุกก็ได้
เออ
ลุกเร็วๆลุกเดียว
เออ
เร็ว
จะไปไหนของเอ็งเอ็งจะไปไหน
ๆไปนอน
นอนไหนกัน
ไปเร็ว
ฮะ
ไปเร็ว
ไปไปไปไหนตัดงานไปนั่งตัดงานไปนั่งตัดงาน่
ๆไม
นั่งตัดงานเลยเขาไม่อยากไปไหนเขาจะนอนอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเร็ว
ไม่
ไป
อุ้มเขาได้เขาจะไป
มาลองเขาจะลองอุ้มเองดูก็ได้
<laughs> อุ้มไม่ได้หรอก กายเดี๋ยวล้ม เอ็งวางเขาเอ็งวางเขา
โอ้ นิว เคยยกปูน50 โลว่าหนักอะนะ
ปัญญาอ่อน
เจอนี้70 โลเข้าไปโอ้โห
70 พ่อ
ไม่ไหวเลยอะ
มึงไม่ต้อง
เจอนี้70 โลเข้าไปไหนโอ้
ยังไม่ถึง
เร็ว
60เอง
เร็ว
บ๊ายบายโอ้หมด
ไป
ไม่ไป
แป๊บเดียว
ไม่ไป
แป๊บเดียว
เป็นไรมันอยาก
เออ
จะไม่อยากได้ไง เขาใส่ยาเข้าไป
ยาอะไรวะ
ไม่รู้จักเหรอยามันอะ
แล้วใส่ทำไม
ไม่รู้
เอ้าแล้วใส่มาทำไม
ก็อยากรู้ไงว่าหื่นไหมอยากรู้ว่าแบบจะเกิดอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ก็แค่ใส่มาให้กินแล้วทำไม
ก็อยากรู้ไงว่าเธอจะเป็นคนยังไง
แล้วไงก็แค่อยากรู้แล้วทำไมอ่ะ
ก็อยากรู้ก็จะได้รู้ไงว่าเธออยาก
ก็รู้แล้วทำไม
ไหนโทรศัพท์ไม่ติดเลยเหรอ
ไม่ติดแล้ว
<laughs> ถ้าใครชอบคลิปนี้นะทุกคนฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะเดี๋ยวพี่จะทำคลิปแกล้งกันเยอะๆเลยสะใจดีทุกคนไปละบ๊ายบาย